คนทำงานระดับ Manager มากกว่า 50% มีภาวะ Burnout หรือหมดไฟสะสมครับ ซึ่งเป็นตัวเลขที่มากกว่าพนักงานระดับปฏิบัติการ พนักงานระดับสูงด้วยซ้ำ เพราะในช่วงที่ผ่านมาพนักงานระดับ Manager ต้องพบกับความท้าทายหลายอย่างในการบริหารจัดการทีม เจอกับสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนมากขึ้นครับ และต้องบริหารงานด้วยความเข้าอกเข้าใจ มี empathy กับทีมงานมากขึ้นกว่าเดิม แน่นอนครับ ความคาดหวังที่มากขึ้นจากระดับ Top Management ในบางครั้งก็อาจจะไม่ได้สอดคล้องกับทรัพยากร สิ่งเหล่านี้ครับทำให้พนักงานระดับ Middle Management อย่าง Managers ติดอยู่กับปัญหามาอย่างยาวนาน เรามาดูวิธีการลดอาการ Burnout ให้แก่เหล่า Managers กันบ้างครับ โดยวิธีการนี้นะครับจำเป็นที่จะต้องให้ความร่วมมือกัน ไม่ว่าจะเป็นระดับ Top Management Manager ด้วยกันเอง หรือแม้แต่ระดับ Operation
Mission to the Moon Podcast.
สวัสดีครับ พบกับรายการ Remaster อยู่กับผมอั้ม ศุภกรอีกเช่นเคยครับ คนทำงานระดับ Manager มากกว่า 50% มีภาวะ Burnout หรือหมดไฟสะสมครับ ซึ่งเป็นตัวเลขที่มากกว่าพนักงานระดับปฏิบัติการ พนักงานระดับสูงด้วยซ้ำ แล้วองค์กรจะ support พนักงานกลุ่มนี้อย่างไรบ้าง โดยเนื้อหาในวันนี้ครับ ผมได้อ้างอิงมาจาก research ของบริษัท Microsoft ที่ได้สำรวจปัญหานี้ และได้แนะนำกลยุทธ์ในการรับมือและแก้ปัญหา Burnout ของพนักงานระดับ Manager โดยตรงเลยครับ ซึ่งสืบเนื่องจาก research ของบริษัท Microsoft ที่ผมกล่าวไปเบื้องต้นครับ เขาได้พูดในหัวข้อ Work Trend Index Special Report ครับ ที่ได้ทำการสำรวจตลาดแรงงานจากบริษัทในหลากหลายอุตสาหกรรม และเผยแพร่ออกมาในเดือนกันยายนปี 2022 ข้อมูลน่าสนใจครับ โดยจาก research พบว่าพนักงานในตำแหน่ง Managers กว่า 53% จากผลการสำรวจเกิดความรู้สึกหมดไฟ Burnout ในที่ทำงาน ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงกว่าพนักงานระดับปฏิบัติการด้วยซ้ำครับ อย่างไรก็ตามครับ นี่ไม่ใช่เรื่องที่น่าตกใจอะไรมากมายครับ เพราะในช่วงที่ผ่านมาพนักงานระดับ Managers ต้องพบกับความท้าทายหลายอย่างในการบริหารจัดการทีม เจอกับสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนมากขึ้นครับ และต้องบริหารงานด้วยความเข้าอกเข้าใจ มี empathy กับทีมงานมากขึ้นกว่าเดิม มากขึ้นกว่าก่อนที่จะมีโควิด ก่อนที่จะมี Digital Disruption และอีกปัจจัยมากมายที่ทำให้พวกเขาเนี่ยต้องปรับตัวเยอะมากที่สุดในองค์กรเลยครับ แน่นอนครับ ความคาดหวังที่มากขึ้นจากระดับ Top Management ในบางครั้งก็อาจจะไม่ได้สอดคล้องกับทรัพยากร เรื่องคนก็ดี เรื่องนวัตกรรมที่มีก็ดี และระบบการทำงานที่ปรับตามไม่ทันโลกที่เปลี่ยนเร็ว สิ่งเหล่านี้ครับทำให้พนักงานระดับ middle management อย่าง managers ติดอยู่กับปัญหามาอย่างยาวนาน ถ้านับตัวเลขเนี่ยก็น่าจะประมาณ 3 ปีแล้วนะครับ และส่งผลให้เกิดอาการ Burnout อย่างที่ผลสำรวจได้บ่งชี้ออกมา โดย 85% ของ Managers จากผลสำรวจนะครับได้กล่าวว่าการเปลี่ยนไปทำงานแบบ Hybrid Work ขององค์กรทำให้เกิดความท้าทายในเรื่องการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพของพนักงานมากๆเลยครับ โดยพวกเขาเนี่ยคิดอยู่ในใจอยู่เสมอเลยนะครับ ตลอดการทำงานแบบ Hybrid Work ว่ายังสามารถทำให้ทีมงานสามารถสร้าง Performance ที่ดีให้กับองค์กรได้หรือไม่ และนอกจากนั้นเองนะครับ ปัญหาอื่นๆที่ทำให้ Managers เกิดอาการ Burnout มีเรื่องอะไรบ้าง เรามาเจาะลึกกันไปทีละประเด็นเพิ่มเติมครับ โดยคุณคริสติน่า มาสลักนะครับ นักวิจัยภาวะ Burnout ในองค์กรกล่าวว่า อาการหมดไฟเกิดขึ้นจากผลของการพบกับประสบการณ์ที่ตึงเครียดในองค์กรเป็นระยะเวลายาวนานครับ โดยประกอบไปด้วย 3 เรื่องหลักได้แก่นะครับ 1. ความเหนื่อยล้าสะสมที่เกิดขึ้น เราติดอยู่กับปัญหาโควิดมา 3 ปีแล้วนะครับ ปัญหาการเปลี่ยนแปลงของโลกธุรกิจมา 3 ปีแล้ว นี่ก็คือความยาวนาน ความเหนื่อยล้าที่เกิดขึ้นของ Manager ครับ เรื่องที่2ครับคือความเครียดในการสร้างผลงาน ในภาวะที่ทุกอย่างมันค่อนข้างที่จะตรึงเครียดมากๆ โจทย์ในการทำธุรกิจในการพัฒนาทีมก็มีการเปลี่ยนไปแบบสุดขั้วเลยนะครับ มันเลยเกิดความเครียดว่าเขาจะสร้างผลงานทำให้ทีมสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพได้หรือไม่ และข้อที่3ครับคือการขาดความสำเร็จในวิชาชีพ เมื่อสร้างผลงานไม่ได้ ความสำเร็จก็ไม่มา การวัดความสำเร็จก็วัดยากขึ้น เนื่องจากทุกอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนไปเป็นหน้ามือเป็นหลังมือ เพราะฉะนั้นเขาเลยรู้สึกขาดความสำเร็จในวิชาชีพของตัวเองครับ โดยถ้าหากว่าเจาะลึกลงไปอีกนะครับ ปัจจัยยอดฮิตที่ทำให้เกิดภาวะนี้ จะเกิดจากสภาวะงานเหล่านี้เป็นหลักเลยครับ 1 คืองานโหลดเกินไปนะครับ จัดการไม่ไหว ต้องทั้ง manage นะครับ ต้องวางกลยุทธ์ แล้วก็ต้องกลับไปทำงานแบบระดับปฏิบัติการเองด้วยนะครับ ส่วนที่2ครับคือการควบคุมทีมงานไม่ได้ตามเป้าประสงค์ คนเข้ามาแล้วก็ออกไปอย่างรวดเร็วมากขึ้น ไม่ได้ทันได้ training ได้ coaching อะไรเลย องค์กรก็ต้องมาเปลี่ยนมือคนทำงานตลอดเวลาเลยครับในช่วงนี้ ต่อมาครับคือเรื่องส่วนตัวแล้วครับ ผลตอบแทนที่รู้สึกไม่เหมาะสมนะครับ เนื่องจากว่าเกิดการปรับตัวมากขึ้น โจทย์การทำงาน challenge มากขึ้น เขาก็ต้องมองหา benefit และ perks ที่ดีขึ้น แต่ในช่วงที่เกิดวิกฤตแบบนี้องค์กรก็ไม่ได้มีเรื่องของการตอบแทนในส่วนของการเพิ่มสวัสดิการ หรือว่าเพิ่มเงินเดือนสำหรับ Key Man สำคัญอย่าง Manager ได้ดีเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นเขาเลยรู้สึกว่าผลตอบแทนที่เขาได้กับการแก้ปัญหาที่ยากและซับซ้อนมากขึ้น ไม่เหมาะสมกับตัวเขานะครับ ต่อมาครับคือ การขาดการ support จากองค์กรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบเองก็ดีนะครับเรื่องนวัตกรรมที่มีในองค์กรเองก็ดีสิ่งเหล่านี้ครับอาจจะไม่ได้ถูกอัปเดตมาตั้งแต่เกิดการเปลี่ยนแปลงในโลกธุรกิจทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนคนออกไปรบอะครับแล้วเวลาออกไปรบถ้าหากว่าเรายังมีดาบไม้อยู่ไม่ได้มีปืนไม่ได้มีอุปกรณ์ที่ทันสมัยในการออกไปรบ ก็ไม่สามารถที่จะรบแล้วกลับมาชนะได้ซึ่งตั้งแต่เดินออกไปก็ความมั่นใจก็หมดไปแล้วนี่ก็ไม่ต่างกับการ support ที่ดีจากองค์กรนะครับว่าเขาเนี่ยได้ช่วยส่งเสริมเรื่องพวกนี้ให้กับคนทำงานระดับ Manager สามารถส่งมอบนวัตกรรมดีๆให้คนในองค์กรสามารถนำไปใช้งานนำไปสร้างสิ่งใหม่ๆได้ต่อนะครับและสุดท้ายครับคือ skill และคุณค่าที่มีอยู่ณปัจจุบันไม่ตรงกับงานที่ได้รับมอบหมาย เวลามีอะไรเปลี่ยนแปลงครับคนกลุ่มแรกที่จะต้องได้รับโจทย์ได้รับมอบหมายให้ปรับตัวตามแน่นอนครับ Managers ก็จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ reskill upskill เยอะมากๆเลยจนบางครั้งเนี่ยงานที่เขาต้อง reskill หรือว่าพัฒนาตัวเองกลับเป็นงานที่อาจจะไม่ได้ตรงตาม job description ที่เขาเคยทำมาเลยก็ได้นะปัจจุบันเพราะฉะนั้นจะเห็นภาพรวมแล้วนะครับว่า Managers เจอกับอะไรบ้างยกตัวอย่างสถานการณ์นะครับผมเองเนี่ยพบ Managers หลายคนมากนะครับที่ประสบปัญหาด้านความรู้สึกครับไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากพอรู้สึกตัวเองไม่เป็นมืออาชีพเพราะไม่สามารถที่จะ contribute งานออกไปให้กับองค์กรได้ยิ่งถ้าต้องจัดการกับคนที่หลากหลายมีตำแหน่งเยอะมากมายที่ต้องดูแลก็จะยิ่งมากเรื่องครับเหมือนที่เราเคยได้ยินว่ามากคนก็มากความนะครับและไม่ใช่ทุกคนก็จะทำตามความคาดหวังได้เพราะว่า skill ทักษะแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนี่ก็จะเป็นปัญหาคลาสสิกที่เหล่า Manager ที่ผมได้ไปทำการสำรวจด้วยตัวเองเจอมาเป็นหลักเลยครับเพราะฉะนั้นครับเล่าภาพรวมไปให้ฟังแล้วเล่าถึงปัญหาเล่าถึงปัจจัยให้ทุกท่านได้ฟังแล้วเรามาดูวิธีการลดอาการ burnout ให้แก่เหล่า Manager กันบ้างครับโดยวิธีการนี้นะครับจำเป็นที่จะต้องให้ความร่วมมือกันไม่ว่าจะเป็นระดับ Top Management Manager ด้วยกันเองหรือแม้แต่ระดับ Operation ข้อแรกก็คือต้องมี mindset ในการเปิดใจรับฟังก่อนแล้วก็ปรับตัวไปพร้อมๆกันก่อนไม่งั้นกระดุมเม็ดแรกจะไม่สามารถติดได้และไม่สามารถแก้อะไรได้เลยนะครับหน้าที่หนึ่งอย่างของ Manager ที่สำคัญมากครับคือการดูแลใจทีมงานนี่คือหน้าที่สำคัญเลยนะครับไม่ว่าจะอยู่ในบริษัทประเภทใดก็ตาม ตำแหน่งนี้หน้าที่นี้คือหน้าที่ที่ทุกองค์กรคาดหวังจาก Manager นะครับแต่พอเราคิดกลับกันครับเราลองมาทบทวนดูดีๆ Manager เองเนี่ยเขาคอยไปดูแลคนอื่นเนาะไปดูว่าน้องเป็นยังไงบ้างมีภาวะ burnout หรือไม่ มีอะไรที่ต้องช่วยเหลือมีอะไรที่พี่สามารถเข้าไปช่วยได้แต่ Manager เองกลับไม่มีพื้นที่ในการดูแลใจของตัวเองเลยครับเพราะฉะนั้นเราต้องแก้กันไปทีละจุด ทีละเรื่องนะครับโดยเริ่มจากเรื่องนี้เลยครับการให้คำปรึกษาชี้แนะและการ coaching จากคนที่อยู่ในระดับที่สูงกว่า Manager ครับหากวันนี้คุณเป็นผู้บริหารระดับสูงกำลังบริหารองค์กรและต้องการทำงานร่วมกับเหล่า Manager ได้อย่างลื่นไหลโดยตรงนะครับพยายามที่จะหาทางสร้างคุณค่าให้กับพวกเขาด้วยกระบวนการในการหาพื้นที่ coaching ให้กับพวกเขาครับคนเราทุกคนเนี่ยต้องการที่ปรึกษาอยู่แล้วนะครับเพื่อ confirm ในความเชื่อความคิดว่าตัวเองเนี่ยกำลังทำงานอยู่ในจุดที่ถูกที่ควรและมีคนที่อยู่ในระดับสูงกว่าเนี่ยเห็นคุณค่าของเขาเรื่องการให้คำปรึกษาชี้แนะนะครับและการ coaching เนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่ถูกพูดถึงอย่างมากในการบริหารองค์กรยุคนี้ครับเพราะเราเริ่มที่จะรู้แล้วว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆในการสร้างองค์กรที่มีวัฒนธรรมที่ดีสามารถรับมือกับความเปลี่ยนแปลงได้เป็นอย่างดีครับทำให้คนในองค์กรเนี่ยมีความอดทนมากขึ้นด้วยและกล้าที่จะลองสิ่งใหม่ๆด้วยซึ่งขออ้างอิงจากหนังสือนะครับ Coaching for Performance ของคุณจอห์นวิทมอร์ครับได้พูดถึงการ coaching ไว้น่าสนใจครับในองค์กรเนี่ยถ้าหากว่าเรามีการ coaching ที่ดีนะครับจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้อย่างแน่นอนครับหัวหน้าหลายคนมักจะบอกว่าไม่มีเวลาและทุกวันนี้ก็งานยุ่งจะแย่อยู่แล้วนะครับที่จะต้องไปประชุมพบลูกค้าเที่ยงก็ประชุมเย็นก็ประชุมและตกเย็นมาก็ต้องเคลียร์งานอื่นๆแป๊บเดียวก็หมดวันแล้วแต่ในความเป็นจริงคือถ้าเราละเลยเรื่องของการ coaching ไม่ว่าจะเป็นระดับ middle management หรือแม้แต่ระดับ operation นะครับ องค์กรมีปัญหาอย่างแน่นอนครับการ coaching เป็นเหมือนการทำให้เขาเนี่ยมีความเข้าใจในมุมมองในวิสัยทัศน์ของผู้บริหารระดับสูงมากขึ้นครับว่าเวลาเจอเรื่องเจอสถานการณ์ต่างๆจะตัดสินใจอย่างไรในฐานะที่เราทำงานอยู่ในองค์กรนี้เมื่อทีมงานของเรามีทักษะในการตัดสินใจที่ดีขึ้นมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นครับเขาจะสามารถทำงานได้อย่างมีอิสระมากขึ้นสามารถที่จะเดินงานต่างๆได้ด้วยตัวเองนะครับและคนที่เป็นหัวหน้าถ้าหากว่าใช้เวลาในช่วงแรกนะครับ coaching จนเป็นนิสัยเป็นวัฒนธรรมในองค์กรได้หัวหน้านี่แหละครับจะไม่เหนื่อยมากในช่วงหลังนี่เป็นสิ่งสำคัญมากที่เราควรจะย้ำเตือนกันและการ coaching ถือเป็นผลตอบแทนอย่างหนึ่งที่คนในองค์กรก็ควรได้รับนะครับจอห์นวิทมอร์ครับได้กล่าวต่อว่าสิ่งที่ทำให้องค์กรขับเคลื่อนไปได้นั่นก็คือคนนะครับ เพราะถ้ามีแต่ตึกก็คงไม่ใช่องค์กรถูกต้องไหมครับในอดีตที่ผ่านมาครับเรามักให้ผลตอบแทนคนด้วยเงินบ้างเป็นความมั่นคงบ้างหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับแต่วันนี้นะครับผมบอกเลยว่าอีกหนึ่งสิ่งที่คนทำงานต้องการจริงๆก็คือการที่ได้รับคำแนะนำจากผู้บริหารระดับสูงจากหัวหน้าของเขาโดยการให้เขาเนี่ยได้ไป training ได้ให้คำแนะนำแบบตัวต่อตัวกับเขาและเป็นการฝึกให้เขาสามารถทำงานแบบเป็นผู้นำได้อย่างมีวุฒิภาวะที่สูงขึ้นนะครับโดยเฉพาะเมื่อเรา coaching นะครับพนักงานระดับ Manager ไปแล้วนะครับผมเชื่อเหลือเกินครับว่าพวกเขาเนี่ยเป็นนักปฏิบัติอยู่แล้วเขาจะสามารถพัฒนางานไปได้มากขึ้นนะครับเขาจะรู้ว่าเขาทำอยู่ตรงนี้เพื่ออะไรจุดยืนอะไรที่เขาต้องทำเพื่อองค์กรนี้นะครับหรือแม้แต่คำถามที่ลึกซึ้งนะครับอย่างเรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไรการ coaching ติดกระดุมได้ทีละประเด็นเลยครับถ้าหากว่าหัวหน้ามีความใส่ใจกับเรื่องนี้จริงๆนะครับสำหรับองค์กรใดที่เริ่มการ coaching ไปแล้วนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆแต่ใครที่ยังไม่เริ่มนะครับผมแนะนำให้ลองนำศาสตร์เรื่องนี้เข้ามาใช้งานในองค์กรครับเพื่อที่จะให้องค์กรเนี่ยพัฒนาศักยภาพของบุคคลที่ทำงานอยู่ไม่ว่าจะเป็นระดับใดก็ตามนะครับไม่ใช่เฉพาะคนที่เราไปโค้ชแต่ว่าเราต้องส่งต่อความรู้สึกดีๆตรงนี้นะครับให้กับคนทำงานระดับ Manager เพื่อให้เขาเนี่ยได้เรียนรู้และได้นำวิธีการของเราไปปรับใช้กับทีมงานระดับ Operation อีกทีหนึ่งนี่ก็จะเป็นสิ่งที่สร้าง Empathy ต่อองค์กรมากๆเลยนะครับลองนำเรื่อง coaching ไปปรับใช้ในองค์กรตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยครับ และข้อต่อมาครับเมื่อเราพูดถึงระดับบุคคลไปแล้วนะครับว่าคนที่เป็น Manager เนี่ยต้องการอะไรเรามาดูในระดับองค์กรกันบ้างภาพใหญ่ภาพรวมทำงานร่วมกันคนเหล่านี้ต้องการอะไรบ้างแน่นอนครับการสร้าง psychological safety ในที่ทำงานเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการเพิ่มความสุขนะครับย้ำตรงนี้อีกทีนะครับเพิ่มความสุขของคนทำงานระดับ Manager ความสุขเป็นประตูบานสำคัญเลยครับที่เมื่อเปิดได้เนี่ยคนทำงานจะอยากทำงานได้อย่างลื่นไหลและอยู่กับองค์กรไปอย่างยาวนานการทำให้พนักงานมีความสุขนะครับในสิ่งที่ทำอยู่เป็นโจทย์ที่หลายองค์กรเนี่ยต้องเผชิญหน้านะครับและเชื่อว่าหลายๆองค์กรก็ยังทำได้ไม่ดีด้วยซ้ำครับโดยทางองค์กรทำให้พนักงานมีความสุขในการทำงานได้นะครับทั้งบุคลากรเองก็จะมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับพร้อมกับเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานควบคู่กันไปด้วยเขาจะไม่รู้สึกว่าการต้องมาทำงานคือความทุกข์ระทมที่ต้องตื่นมาในทุกๆวันจันทร์แล้วก็ต้องมาทำงานหน้าเคร่งเครียดกลัวว่าหัวหน้าจะด่าจะว่าในแต่ละวันสิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นถ้าหากว่าเราสร้าง psychological safety ในองค์กรได้นะครับคำตอบของโจทย์นี้คือการทำให้พนักงานมีสถานที่ที่ปลอดภัยเหมือนกับบ้านของเขาเองสิ่งนี้จะทำให้พนักงานรู้สึกสบายใจมีความสุข ไปพร้อมๆกับการทำงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับความปลอดภัยในเชิงจิตวิทยาที่ผมพูดถึงหรือว่า psychological safety นะครับสิ่งนี้สมาชิกในทีมควรจะได้รับรู้ร่วมกันและต้องเคารพอยู่ในกฎอยู่ในมาตรฐานเดียวกันด้วยโดยพวกเขาควรจะมีความเชื่อร่วมกันว่าการเสนอความคิดของตัวเองต่อคนอื่นเป็นสิ่งที่ไม่น่ากลัวขนาดนั้นสามารถที่จะพูดได้สามารถที่จะถูกวิจารณ์สามารถที่จะให้ feedback กันได้ไม่ถูกมองว่าเป็นความคิดที่ดูโง่นะครับหรือว่าพอมีคนที่ไม่เห็นด้วยแล้วเนี่ยก็จะถูกเถียงมากลับมาแบบคอแข็งเลยสิ่งเหล่านี้ไม่ควรเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเมื่อเกิดสิ่งเหล่านี้บ่อยๆในองค์กรเนี่ยเขาจะรู้สึกไร้คุณค่าและจะไม่อยากจะพูดอะไรอีกแล้วนะครับความไว้วางใจและเชื่อมั่นระหว่างกันก็เป็นสิ่งสำคัญที่ดีมากๆในการสร้าง psychological safety พื้นที่ปลอดภัยนะครับสมาชิกในทีมต้องมีความไว้วางใจกันเชื่อมั่นระหว่างกันเชื่อมั่นในความสามารถของทุกคนทุกคนทำงานคนละตำแหน่งกันแต่พวกเราเนี่ยมาประกอบร่างสร้างตัวจนทำให้งานมันสำเร็จได้เชื่อมั่นว่าถ้าหากว่าเรามีความเป็นมืออาชีพพอแล้วทำงานตามกำหนดเวลา เราจะสามารถบรรลุเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยที่ทุกคนจำเป็นที่จะต้องเล่นอยู่ในเกมทำงานในตำแหน่งตัวเองให้ดีที่สุดและเชื่อมั่นไว้ใจว่าผลลัพธ์นั้นจะออกมาด้วยการที่เราเนี่ยทำงานร่วมกันอย่างลื่นไหลนะครับ ต่อมาครับจะเป็นเรื่องขององค์กรบ้างแล้วโครงสร้างขององค์กรและแผนการทำงานต้องมีความชัดเจนนะครับซึ่งมันต้องเริ่มต้นมาตั้งแต่ระดับ Top Management จนมาถึงระดับ Middle Management เลยนะครับทีมที่มีการจัดการภายในทีมที่ดีครับมีการแบ่งโครงสร้างและการทำงานอย่างชัดเจนมีการวางแผนในระยะยาวว่าอีก1ปีอีก3ปีอีก5ปีจะทำอะไรบ้างและให้ details ในแต่ละ quarter ในแต่ละไตรมาสอย่างชัดเจนเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนนะครับรู้สึกไม่หลงทางและรู้ว่าเรากำลังทำอะไรกันอยู่สมาชิกในทีมทุกคนมีความเข้าใจในภารกิจและแผนงานร่วมกันเข้าใจเป็นในทิศทางเดียวกันรู้ว่าบทบาทของตัวเองรู้ว่าหน้าที่ของตัวเองคืออะไรทำให้สิ่งเหล่านี้ชัดเจนที่สุดนะครับแล้วคุณจะมีองค์กรที่สามารถทำงานได้อย่างลื่นไหลในขณะเดียวกันครับก็ต้องเข้าใจบทบาทและหน้าที่ของคนอื่นด้วยว่าพวกเขากำลังทำอะไรอยู่นะครับตลอดจนให้ความร่วมมือหรือประสานงานระหว่างกันด้วยดีครับเพราะเชื่อว่าทุกคนเนี่ยต้องการความสำเร็จร่วมกันอยู่แล้วนะครับทุกคนมีโจทย์ในการทำงานไม่เหมือนกันแต่เป้าหมายเดียวกันเพราะฉะนั้น ด้วยวิธีการใดก็แล้วแต่เราต้องบรรลุเป้าหมายไปด้วยกันจากความร่วมมือครั้งนี้นะครับ ต่อมาครับจะเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งลงไปมากขึ้นแต่ควรจะสร้างในองค์กรครับคือการทำให้คนทำงานเนี่ยรู้สึกถึงความหมายของงานที่เขาทำสมาชิกในทีมนะครับต้องมีความรู้สึกรักและภูมิใจในงานของตนเองให้ได้ สิ่งนี้พูดง่ายทำยากจริงๆครับถามว่าทำยังไงได้บ้างแน่นอนครับต้องมีความเคารพซึ่งกันและกันก่อนต้องมีการที่จะให้อำนาจให้หน้าที่ของแต่ละคนเนี่ยได้รับผิดชอบอย่างเต็มรูปแบบตลอดจนการโคชชิ่งอย่างที่ผมบอกไปในช่วงแรกนะครับก็จะช่วยให้เขาเนี่ยสามารถรู้ได้ว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่คุณค่าของสิ่งที่ตนเองกำลังทำอยู่ในงานนะครับเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลามากๆในการที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกได้แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ไปทำลายระบบเสียเองนะครับคาดหวังแต่ผลลัพธ์แต่ไม่ได้พูดถึงกระบวนการไม่ได้ใส่ใจในกระบวนการก็คงไม่มีใครที่เป็นพนักงานของเราหรือแม้แต่ระดับ Manager เองนะครับที่จะสามารถที่จะทำงานแบบนั้นได้มีแค่ ซูเปอร์แมนเท่านั้นแหละผมว่านะที่จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันลื่นไหลสมบูรณ์ perfect การทำงานมีกระบวนการดีนะครับก็ถือว่าเป็นกระบวนการที่พวกเราเตรียมมาอย่างดีแต่ถ้าหากว่าผิดพลาดล่ะ ต้องมาดูกันว่าความผิดพลาดครั้งนั้นมันเป็นเรื่องของอะไรถ้าหากว่าเกิดจากความไม่รอบคอบเองนี่คือบทเรียนสำคัญที่เราควรจะมุ่งเน้นมากขึ้นและควรจะเรียนรู้จากความผิดพลาดนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นเรื่องใหม่ๆที่เกิดขึ้นในองค์กรโจทย์ใหม่ๆอย่างที่เขาไม่เคยทำมาก่อนและเขาผิดพลาดผมคิดว่าคุณควรจะให้กำลังใจเขาเยอะๆและบอกเขาไปเลยครับว่าเราได้รู้แล้วนะว่าสิ่งที่เรากำลังเรียนรู้กันอยู่ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องใหม่คุณก็มีความกล้าออกจาก safe zone สามารถที่จะทำเรื่องใหม่ๆได้และเชื่อว่าในครั้งต่อไปที่เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่คุณจะทำได้ดีขึ้นมากกว่าเดิมนี่ก็จะเป็นวิธีการที่ดีมากๆในการสร้างคุณค่าให้กับคนทำงานไม่ว่าคุณจะเอาเขาไปทำสิ่งเก่าหรือไปทำสิ่งใหม่เองก็ตามครับ กล่าวโดยสรุปนะครับผมแนะนำ2แนวทางนะครับ1คือการ coaching ให้กับพนักงานระดับ Manager โดยตรงทำให้เขารับรู้ถึงคุณค่าและการมีอยู่ของพนักงานระดับ Manager ว่าเขาสำคัญต่อองค์กรมากแค่ไหนครับส่วนที่2ครับคือการสร้าง psychological safety พื้นที่ปลอดภัยให้กับ Managers รวมถึงพนักงานระดับ Operation ทั้งหมดเลยเพื่อให้องค์กรเนี่ยสามารถขับเคลื่อนไปได้อย่างยั่งยืนนะครับเพิ่ม2เรื่องนี้เข้ามาให้องค์กรนะครับคุณจะสามารถรักษา Manager เก่งๆของคุณไว้ได้ให้อยู่กับองค์กรไปนานๆและทำให้เขาสามารถบริหารจัดการทีมงานของตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ มากขึ้นด้วยวันนี้เนื้อหาของ Remaster ก็จะพูดถึงเรื่องภาพรวมประมาณนี้ยังไงขอให้องค์กรทุกองค์กรนะครับได้สร้างพื้นที่ในการโคชชิ่งและสร้างพื้นที่ปลอดภัยในการแสดงความคิดเห็นเพื่อให้ Manager ของคุณทำงานได้แบบไม่ต้อง burnout อีกต่อไปนะครับ หากว่าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Mission to the Moon รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ พวกเรามีคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของคนทำงานมากมายให้ทุกคนติดตามกัน ยังไงถ้าหากว่าชื่นชอบ Remaster ใน EP นี้มีปุ่ม Super Thanks ให้ด้วย กด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวันอังคารหน้าครับสำหรับวันนี้ผมอั้ม ศุภกรลาทุกท่านไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast.